มีชาวพุทธจำนวนไม่น้อยที่ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร พระพุทธเจ้าทรงค้นพบอะไร อะไรคือธรรม และสิ่งที่ทรงค้นพบ ทำไมจึงนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางความเชื่อครั้งยิ่งใหญ่ในสังคมชมพูทวีป แล้วทำไมธรรมะจึงมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์
ถ้าจะพูดให้ง่ายก็คือตรัสรู้ความจริง ของชีวิต นะเป็นความจริงที่รู้แล้วเนี่ยทำให้ละกิเลสได้ ทำให้ปล่อยวางได้ นะทีนี้ความจริงศัพทวิชาการเราเรียกว่าอริยสัจนะ คำว่าอริยสัจเนี่ยแปลได้อย่างนี้ครับหนึ่งเราเราเราแปลกันสองอย่าง หนึ่งแปลว่าความจริงอันประเสริฐซึ่งหมายความว่าไม่ไม่ผันแปร เป็นของที่จริงแท้ตลอดกาลซึ่งก็คือทุกข์ เกิดก็คือทุกข์เหตุเกิดทุกข์ก็คือเหตุเกิดทุกข์นิโรธก็คือความดับทุกข์มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เนี่ย ความจริงสี่ประการนี้ไม่ผันแปรไปได้ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ความอริยสัจเนี่ยแปลอีกประเด็นที่สองก็คือความจริงที่รู้แล้วทำให้ห่างไกลจากกิเลส ซึ่งอริยะเนี่ยแปลว่าผู้ห่างไกลจากกิเลสเนี่ยก็หมายความว่าถ้ารู้ความจริงสี่ประการนี้แล้วเนี่ยมันทำให้เกิดการปล่อยวาง เข้าใจชีวิตมากขึ้นแล้วก็หาทางที่จะดับความดิกิเลสในตัวเอง
ปฏิจจสมุปบาท กฎแห่งความเป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน law of causation นะ เพราะแค่ปฏิ แค่อริยสัจสี่เนี่ยมันรู้ทุกข์สมุทัยสมุทัยอะไรเป็นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์บอกก็ตัณหา แต่ปฏิจจสมุปบาทจะถามว่าตัณหามาจากไหน นะปัญหาตัณหาไม่ใช่ตัวต้นตั้งแต่อวิชชาลงมานะเนี่ยคือความเป็นเหตุเป็นผลเนี่ย
สังคมชมพูทวีปในยุคสมัยที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้น เป็นสังคมที่มีเทพเจ้าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ขึ้นอยู่กับการสวดอ้อนวอนและบูชาเทพเจ้า แต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นสังคมของกลุ่มชนชั้นปัญญาชน ปัญญาชนเหล่านี้ไม่ได้ปฏิเสธการมีอยู่ของเทพเจ้า แต่ก็ไม่เชื่อในการทำพิธีอ้อนวอนร้องขอจากเทพเจ้า แต่เชื่อในการค้นหาด้วยตนเอง ว่าจะสามารถพบกับหนทางหลุดพ้นจากวงเวียนความทุกข์ในโลกมนุษย์ และไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพรหมได้ พระพุทธเจ้าได้เสด็จออกแสวงหาคำตอบ เช่นเดียวกับกลุ่มปัญญาชน แต่สิ่งที่พระองค์ทรงรู้แจ้งนั้น กลับสวนกระแสความคิดในสังคมยุคนั้นโดยสิ้นเชิง
ประเด็นหนึ่งสวนกระแสโลกเนี่ยสวนกระแสแน่นอนนะในขณะที่โลกแสวงหาลาภยศสรรเสริญมากันเนี่ยพระพุทธเจ้ากลับปฏิเสธสิ่งนี้นะฮะนี่คือประเด็นหนึ่งที่สวนกระแสโลก สองสวนกระแสความคิดของนักบวชในยุคนั้นเนี่ย ก็คงประเด็นที่ว่านักบวชเหล่านั้นนะมุ่งปฏิบัติ เพื่อให้ตัวเองได้เข้าถึงอัตมันซึ่งไปเกิดเป็นพรหม ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านบอกไม่พอแล้วตรงนั้นไม่ใช่จุดหมายที่สำคัญแล้วไม่ใช่จุดหมายสูงสุด เพราะฉะนั้นพระองค์จึงไม่พอพระทัยที่จะเรียนรู้เพียงแค่นี้ นะจึงละทิ้งสำนักของอาจารย์ทั้งสองเช่นอาฬารดาบสอุทกดาบสเนี่ย ไปแสวงหาความรู้ที่เหนือกว่านั้นเพราะที่ทำลายตัวตนทำลายอัตมัน นะครับเพื่อเข้าถึง ความสงบสุขอย่างแท้จริงหรือความดับสนิทอย่างแท้จริงของ ของทุกอย่างของทุกทั้งปวงที่เราเรียกว่านิพพาน